โลก ดาวเคราะห์สีฟ้าในระบบสุริยะจักรวาลที่ให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตมากมายหลายเผ่าพันธุ์ วิวัฒนาการจากสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวมาเป็นพืช และสัตว์ต่างๆหลายชีวิตสืบสานแผ่ขยาย บางชีวิตสูญหายและสูญพันธุ์ไป แต่ที่แน่นอนก็คือ ทุกชีวิตต่างสิ้นอายุขัย ซากชีวิตที่สิ้นอายุขัย จะกลายเป็นซากอินทรีย์สารทับถมกันอยู่ตลอดช่วงอายุห้าร้อยกว่าล้านปีที่ผ่านมา และเมื่อเวลาผ่านไปชั้นกรวดหินดินทรายที่ถูกทับถมอยู่ด้านล่างจะกลายเป็นชั้นหินและเพิ่มจำนวนเป็นหลายๆชั้นหลายๆชนิดแตกต่างกันไปตามสภาพของพื้นที่และตามขบวนการทางธรณีวิทยา และเมื่อเปลือกโลกเคลื่อนตัวชั้นหินก็จะเกิดการโก่งตัวเป็นรูปแบบต่างๆเช่น การโก่งตัวเป็นรูปคล้ายกระทะคว่ำและบางครั้งการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกก็ทำให้เกิดรอยเลื่อนในชั้นหิน เมื่อเวลาผ่านไปหลายล้านปีชั้นหินก็จะทรุดตัวลึกลงไปเรื่อยๆพร้อมกับได้รับความร้อนจากใต้ผิวโลกที่สูงขึ้นเช่นกัน ทำให้อินทรีย์สารจากหินตะกอนแปรสภาพเป็นน้ำมันหรือก๊าซธรรมชาติซึ่งขึ้นอยู่กับประเภทของอินทรีย์สารนั้นๆ เมื่อน้ำมันหรือก๊าซธรรมชาติเกิดขึ้นมันจะเคลื่อนตัวออกจากชั้นหินต้นกำเนิด เข้าไปสู่ชั้นหินที่มีความพรุนสูงกว่า แล้วจึงไหลขึ้นไปรวมตัวกันอยู่ในโครงสร้างกักเก็บ โดยก๊าซซึ่งมีความถ่วงจำเพาะที่น้อยกว่าจะอยู่ในระดับที่สูงกว่าน้ำมันเสมอ และในทำนองเดียวกันน้ำมันก็จะอยู่สูงกว่าน้ำตลอดเวลา สำหรับภายในโครงสร้างกักเก็บจะต้องมีลักษณะสำคัญสองประการคือ หนึ่ง จะต้องเกิดก่อนการเคลื่อนตัวเข้ามาของน้ำมันและก๊าซธรรมชาติและสองจะต้องมีชั้นเนื้อหินละเอียดมีความหนาแน่นมากปิดกั้นเพื่อป้องกันการไหลออกจากแหล่งกักเก็บ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่เป็นไร <laughs> สบายมากๆอุ๊ย อะไรเนี่ย เอ้ย โอ้อากาศอากาศหายใจอากาศหายใจโอ้ย
ร้อยโทแฟรงค์ อย่าลืมภารกิจสำคัญของคุณนะ
ครับผมผมจะติดต่อคุณลิกกี้ตัวแทนของปตทสผตามที่ยานแม่นัดหมายไว้ครับ
อืมดีมากร้อยโทแฟรงค์และอย่าลืมนะว่าเราอะมีเวลาอยู่บนโลกได้ไม่นานถ้าสัญญาณเตือนขัดข้องก็เราจะไม่ได้เจอกันอีกนะ
ครับผมอ่าผมจะไม่ทำให้ยานแม่และชาวดาวออสตาของเราผิดหวังเลยครับ ลูกมนุษย์น่ะนะจะมีวิทยาการแสวงหาพลังงานที่ทันสมัยกว่าชาวออสตาอย่างเราได้อย่างไร <laughs> ชาวโลกคงใช้วิธีการสำรวจหาปิโตรเลียมแบบเก่าๆอยู่แน่โดยการสำรวจดูร่องรอยน้ำมันที่ซึมขึ้นมาบนผิวดินแล้วจะไปทันกินอะไร <laughs> เสียงอะไรอะ อ๋ออุ้ย รถอะไรวะยานแม่ครับยานแม่ตอบด่วนเลยครับอุ้ยไม่น่าเชื่อเลยว่าชาวโลกจะมีวิทยาการสำรวจด้วยการวัดคลื่นไหวสะเทือนแบบสามมิติหรือ three dimension seismic survey โอ้ยผมขอข้อมูลเพิ่มเติมด่วนเลยครับยานแม่
การสำรวจแบบการวัดคลื่นไหวสะเทือนแบบสามมิติใช้หลักการสำรวจด้วยการวัดคลื่นไหวสะเทือนในกรณีที่เป็นการสำรวจบนดินจะใช้รถไวบรไซส์แต่ถ้าเป็นการสำรวจทางทะเลจะใช้เรือสำรวจโดยใช้แหล่งกำเนิดคลื่นเสียงจากแรงอัดอากาศใต้ผิวน้ำซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อชีวิตสัตว์น้ำ และวางระบบภาครับคลื่นที่สะท้อนขึ้นมาในระยะที่กำหนดไว้ เมื่อคลื่นเสียงเดินทางถึงชั้นหินใดๆก็จะสะท้อนกลับขึ้นมาบนผิวโลกเข้าเครื่องรับสัญญาณ แล้วเครื่องรับสัญญาณจะบันทึกเวลาที่คลื่นความสั่นสะเทือนสะท้อนกลับขึ้นมาจากชั้นหินณที่ระดับความลึกต่างกันซึ่งระยะเวลาที่คลื่นความสั่นสะเทือนเดินทางลงไปกระทบชั้นหินและสะท้อนกลับขึ้นมาบนผิวโลกนั้นสามารถนำมาคำนวณหาความหนาของชั้นหินที่เป็นตัวสะท้อนคลื่นได้และข้อมูลที่ได้จากการคำนวณจะถูกนำมาเขียนเป็นแผนที่แสดงถึงตำแหน่งและรูปร่างลักษณะโครงสร้างของชั้นหินเบื้องล่างได้
ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าดาวโลกจะมีวิทยาการชั้นสูงเทียบเท่ากับชาวออสตาอย่างเรา <laughs> ไปดูที่ฐานขุดเจาะดีกว่าอ้าวคุณคุณแมลงจะไปไหนล่ะครับ อ่ คิดออกแล้ว <laughs> ปลอมตัวเข้าไปแอบดูก่อนดีกว่า <laughs> ยูฮู นี่แท่นเจาะน้ำมันบนบกนี่นาอุ้ยดูยิ่งใหญ่จังเลย <laughs> จะไปทางไหนดีนะ <laughs> อุปกรณ์สำคัญของกระบวนการเจาะคือแท่นเจาะน้ำมันซึ่งประกอบด้วยฐานโครงสร้างก้านเจาะและหัวเจาะที่มีหลายแบบเพื่อการใช้งานที่แตกต่างกันหัวเจาะจะทำหน้าที่กัดบดเอาเนื้อหินออกมาและอาศัยสารหล่อลื่นชนิดพิเศษที่ผสมขึ้นมาโดยเฉพาะอัดลงไปในก้านเจาะซึ่งในวงการขุดเจาะปิโตรเลียมเรียกว่าน้ำโคลนเพื่อใช้เป็นตัวหล่อลื่นให้กับหัวเจาะควบคุมแรงดันในหลุมเจาะและน้ำโคลนยังนำเอาเศษหินติดขึ้นมาอีกด้วยเพื่อให้นักธรณีวิทยาตรวจสอบได้ว่าเป็นหินประเภทใดและมีร่องรอยปิโตรเลียมอยู่หรือไม่เมื่อเจาะถึงจุดที่กำหนดแล้วจะทำการหยั่งธรณีหรือ well logging เพื่อวัดคุณสมบัติทางกายภาพของชั้นหินอาทิเช่นการนำไฟฟ้าและคุณสมบัติทางกัมมันตภาพรังสีเพื่อให้รู้ถึงชนิดความหนาความพรุนของชั้นหินอัตราการอิ่มตัวของน้ำในรูพรุนในชั้นหินเพื่อให้ทราบว่าเป็นชั้นปิโตรเลียมหรือชั้นน้ำนั่นเอง เมื่อทราบว่าเป็นชั้นปิโตรเลียมแล้วนะยังมีเครื่องมือที่เรียกว่า อาร์ เอฟ ที ไว้สำหรับวัดแรงดันของชั้นปิโตรเลียมและยังสามารถเก็บตัวอย่างปิโตรเลียมขึ้นมาได้อีกด้วย วิศวกรยังต้องทำการทดสอบอัตราการไหลของปิโตรเลียมเพื่อให้รู้ถึงความสามารถในการผลิตจริงๆของแหล่งจะได้นำมาวางแผนการผลิตที่เหมาะสมต่อไป <laughs> โอ้ยจนอะไรก็ไม่รู้ เจ็บเป็นบ้าเลย
อ้าวเจ้าแมลงตัวจ้อย พูดได้ซะด้วยนี่ สวัสดีครับ ผมคือริกกี้แห่งปตทสผครับ
คุณคือคุณลิกกี้แห่งปตทสผเหรอครับ
ถูกต้องครับ เอ๊ะ หรือว่าคุณคือร้อยโทแฟรงค์พาวเวอร์ หรือแฟรงกี้จากดาวออลสตาร์ที่ติดต่อขอเยี่ยมชมแท่นผลิตก๊าซธรรมชาติบงกชใช่ไหมครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่าคุณน่ะจะหน้าตาเหมือนแมลงเต่าทองบนโลกของเราเลย
ไม่ใช่อย่างนั้นต้องโชว์ให้ดูหน่อยแล้วนี่
โอ้โห แปลงร่างได้ซะด้วย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยต้องสวมหมวก รองเท้านิรภัย และถุงมือให้ถูกต้องก่อนที่จะเข้ามาในเขตการทำงานของเรานะครับ เอาล่ะ แล้วคราวเนี้ยผมขออาสาพาไปดูการทำงานของปตทสผของเรากันเลย
ว้าว เยี่ยมไปเลยครับยานแม่ครับยานแม่ตอนนี้ผมพบตัวคุณริกกี้แล้วครับเขากำลังจะพาผมเข้าไปดูในห้องปฏิบัติการของปตทสผ สุดยอดจริงๆเลยครับ เนี่ยผมน่ะอยากรู้เหลือเกินว่าถ้าเราพบว่ามีแหล่งน้ำมันดิบหรือก๊าซธรรมชาติแล้วเราจะทำอะไรกันต่อดีครับยานแม่
แฟรงกี้ครับ หลังจากที่เราทราบว่าจุดที่เราเจาะมีน้ำมันดิบหรือว่าก๊าซธรรมชาติอยู่ เราก็ต้องทำการทดสอบอัตราการไหล แล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องเจาะเพื่อหาขอบเขตของโครงสร้างกักเก็บที่แน่นอน เพื่อประเมินปริมาณสำรองครับ ก่อนที่เราจะวางแผนพัฒนา แล้วก็นำขึ้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไปครับ ถ้าหลุมเจาะไหนที่มีปริมาณน้ำมันดิบหรือว่าก๊าซธรรมชาติไม่เพียงพอ หรือไม่คุ้มค่ากับการนำมาใช้ประโยชน์ หรือนำมาใช้หมดแล้ว ก็จะทำการปรับสภาพแวดล้อมให้กลับมาอยู่ในสภาพเดิม
โอ้โห พระเจ้า มันยอดมาก <laughs> ไม่น่าเชื่อว่าชาวปตทสผจะใส่ใจสภาพแวดล้อมขนาดนี้ ไม่เหมือนชาวออลสตาร์เราเลย น่าอิจฉาชาวโลกจัง ที่มีหน่วยงานที่มีความรับผิดชอบแบบนี้ <sighs> ทะเลสวยจังเลย น่าภูมิใจนะครับ ที่คนไทยทำงานได้เทียบเท่ามาตรฐานสากลอย่างนี้ อืมเออ แล้วนี่มันอะไรครับเนี่ย ทำไมอร่อยอย่างเงี้ยครับ
น้ำผลไม้ครับ เออ แฟรงกี้ คุณมีอะไรจะถามผมอีกไหมล่ะ
เออ ลิกกี้ พอได้ก๊าซธรรมชาติมาแล้วคุณส่งไปที่ไหนเหรอครับ <laughs>
โดยปกติแล้วก๊าซธรรมชาติที่ขุดพบ มักจะมีสิ่งอื่นเจือปนอยู่ครับ เช่นก๊าซธรรมชาติเหลวและน้ำ หลังจากเราดูดเอาส่วนผสมเหล่านี้ขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนแรกที่ต้องทำก็คือการแยกก๊าซธรรมชาติเหลวและน้ำออกจากก๊าซธรรมชาติครับ แล้วก็นำก๊าซธรรมชาติที่ได้ส่งต่อไปตามท่อเพื่อใช้ประโยชน์ต่อไป สำหรับแหล่งน้ำมันดิบ เราก็จะแยกก๊าซธรรมชาติและน้ำออกก่อน แล้วจึงนำน้ำมันดิบที่ได้ไปกลั่นโดยขนส่งทางรถบรรทุกน้ำมันครับ
อืม เนี่ยแล้วมีวิธีใดบ้างครับที่ปตทสผจะเพิ่มอัตราการไหลและเพิ่มผลผลิตโดยรวมของก๊าซธรรมชาติและน้ำมันบ้างเหรอครับฮะ
เราจะพยายามดูดน้ำมันดิบขึ้นมาใช้ให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ โดยใช้วิธีเพิ่มแรงดัน ซึ่งมี สี่ วิธีด้วยกัน วิธีแรกคือการอัดน้ำและก๊าซลงสู่แหล่งกักเก็บ เพื่อรักษาระดับความดันณแหล่งกักเก็บ ทำให้เราสามารถดูดน้ำมันดิบหรือก๊าซธรรมชาติออกมาได้เพิ่มมากขึ้นครับ ส่วนวิธีที่สอง เราจะใช้ปั๊มโยกเพื่อดูดน้ำมันดิบขึ้นมาครับ วิธีที่สามเป็นวิธีที่ใช้แรงดันร่วมกับกรดเพื่อขยายรอยแยกในหิน และวิธีสุดท้ายนะครับ คือการใช้ก๊าซลิฟต์เพื่อไล่น้ำมันดิบขึ้นมา ทุกวิธีเป็นการเพิ่มผลผลิตที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆเสมอมา เพราะเราเนี่ยยังต้องอยู่ในโลกใบนี้กับเพื่อนมนุษย์ไปด้วยกันอีกนานแสนนาน แล้วก็ลูกหลานของเราอีกด้วยนะครับ เอ๊ะแฟรงกี้ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอกครับ สงสัยผงเข้าตา ขอเข้าห้องน้ำหน่อยแล้วกัน เฮ้ยอะไรกันเนี่ยทำไมดาวโลกถึงใส่ใจอนาคตเพื่อลูกเพื่อหลานกันขนาดนี้นะ ทำงานกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อผลผลิตแล้วก็เพื่อสิ่งแวดล้อม แล้วดาวออลสตาร์ของเราล่ะ จะมีใครห่วงเราบ้างไหมเนี่ย ยานแม่ทำอะไรกันอยู่ ยานแม่ โอ้โห เฮ้ยทำไมชาวออลสตาร์เราถึงไม่มีใครใส่ใจใครเหมือนชาวโลกเหมือนชาวปตทสผบ้างเลยนะ เอ้ย คิดแล้วเศร้า เศร้า
ร้อยโทแฟรงค์ คุณบกพร่องต่อหน้าที่คุณขาดการติดต่อกับเรา ยานแม่คิดว่าคุณจะต้องถูกลงโทษ เราให้คุณไปเรียนรู้วิทยาการของชาวโลกแต่คุณกลับเพลิดเพลินแล้วก็ตื่นตาตื่นใจกับดาวโลกจนไม่ใส่ใจต่อหน้าที่เลยใช่ไหม
ผมไม่ยาวแล้วครับแต่
ไม่ต้องมาตรงมาแต่หรอก
เออยานแม่ โอ้ยานแม่โอ้ เศร้า อยากจะโดดน้ำ
ไปกันเถอะครับแฟรงกี้กลับไปช่วยพวกเราทำงานเพื่อพัฒนาพลังงานของประเทศทำเพื่อคนไทยของเรากันดีกว่าครับ
ครับผม
ร้อยโทแฟรงค์คุณอยู่ที่ไหนน่ะตอบด้วยร้อยโทแฟรงค์ร้อยโทแฟรงค์ร้อยโทแฟรงค์